คราวหน้า nanno อาจจะย้ายไปเป็นเด็กใหม่โรงเรียนคุณก็ได้ เตรียมตัวให้ดี แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ จะไม่ใส่ชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุดนักเรียนเลยใช่ไหม
ไม่อะ ไม่สวยเหรอ
ก็สวย สวยก็ได้ เราทำอะไรกันนะคะวันนี้ เราตอบก่อนนะ ก็คิดว่านะคะ โรงเรียนก็เป็นสถานที่ที่ สร้างให้เด็กหลายๆคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วจริงๆแล้วก็เป็นสถานที่ที่เราคาดหวังให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย ปราศจากความรุนแรง
แต่ในขณะเดียวกัน โรงเรียนก็ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยเสมอ เพราะหลาย ๆ ครั้ง ความรุนแรงก็ยังสามารถเข้าไปในโรงเรียนได้ แต่มันก็เป็นที่ที่สนุกดีนี่
ก็สนุกดีค่ะ ขนมโตเกียวกับเฟรนช์ฟรายค่ะ แล้วก็
nanno ชอบความวุ่นวาย
เลขค่ะ
ฟิสิกส์ ของครูอ้ำไง ปิ้ว ปิ้ว
ชุดนักเรียนใช่ไหมคะ ชุดนักเรียนเนี่ยมันก็เป็น จุดหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเรียนรู้การเคารพกฎกติกาของสังคมนะคะ แล้วก็เป็นการให้เกียรติทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยขณะเดียวกันชุดนักเรียนก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบ่งแยกได้ว่าใครเป็นเด็กนักเรียน เป็นเด็กนักศึกษา เป็นครูหรือว่า
เหนื่อยไหม
เหนื่อย ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆก็เหนื่อยแหละใกล้จบยังคะ
ไม่สู้กันหรอก เสียเวลา
นี่ มีคน ฝากถามมาเยอะอะว่า พ่ออะ ดุไหม
อยากเจอปะ พาไปเจอได้นะ
ไว้ก่อนดีกว่าเนอะ แล้ว nanno เป็นตัวอะไรกันแน่
nanno ก็คือ nanno ไง อย่าคิดมาก
ค่ะตามนั้นนะคะก็ อย่าคิดมากนะคะ nanno นะคะก็ เป็นคนน่ารักค่ะ ใช่เป็นคน น่ารักเลยค่ะถ้า ไม่ตกเป็นเหยื่อเขาค่ะ
น่ารำคาญ วุ่นวาย แต่จะว่าไป ก็เป็นคนมุ่งมั่น
ขอบคุณที่ชมนะ มีค่ะ
มี เธอไง
ไม่ เอ้า เฮ้ย ไม่รู้ค่ะพี่ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อืม
นี่ เอาหน้ามา
คิดว่าถ้าไหนๆจะตอบคำถามนี้กันเนี่ยอยากขอหูฟังได้ไหมคะ ฟังเพลงหน่อยไหม
C'est une fille d'ailleurs, née dans un autre monde, sans aucune lueur, pas de fleurs ni d'amour, c'est son monde à elle seule, sans souci, elle est amie.
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ห้ามทิ้งค่ะ โอชิ nanno ได้ไหม
โอชิได้ ซื้อบัตรจับมือด้วยนะ
ก็ถ้าตาย มันก็ไม่สนุกสิ ค่ะ
ว้า ยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
เออ แล้วเราจะได้เจอกันอีกปะ
อืม สัญญา
Nanno is indeed a special girl with incredible aura that captivates your attention with her angelic face and devilish charisma. What is there not to like about her? Thanks for watching. Like and subscribe.